อะไรลูกหน่อยไหมเนอะเป็นต้นได้ตีต้น,าตนามาคนง่ามมองง่ามแตหักเออนี่เนาะจะสียางว่าพี่เนาะมีอาชีพเป็นศิลป์ฮอลลี่หน่อยมากอ่า บ้าทายไหวเนาะไปทายปนชุดเป็นหมกกูยังการต่างในบ้านเล้อมาไหวอย่างเงี้ยเาราะเมยจะตึงเออทายเวยนี่กัเล็กดุน้าเปนทหาไปข้าวห้างเขเอาหลวงปนี่พ่อเม่วะเขยไม่กนบ้านกูแน่ไเสียรับกได้เนี่ จะเต ok ีบกองไปนะตามันตุ้ยพาหลุดมุ้งเหมือนอเนี่ยฮ่ามุ้งหว่นี้บ้านี่พอ่นี่โมเมนที่โมเมนโมเมน่าง่ายคือกาขั้งตอนที่ไหรม่ใหนเาไบ้าน cứ cắn đấy buồn chút đo à, chút đọc, ngang mai, chút chưa khâu vải nó nó bạt luôn à xí